เกยกินก็ครับ แกงแคหอยใส่น้ำปู แกงหอยสุดนี่นะปาติโทหอมซอหอมซอดเนอะหอมผักละผักแคหอมน้ำปูซอหอมน้ำปูซอดหอมหอมยังอี้ฮักกระจูบบ่ฮักกระจูบเนอะมาครับมาครับมาครับวันนี้อยู่ซุ่มผีบ้าหลังบ้านเพ่นะครับดังไฟควันกุควันกุมขอสุมาเตาเหียสักครู่ก่อนน้ำสมุนไพรหอยนี่ผมกกก้นออกเรียบร้อยแล้วนะครับกกก้นไว้นี้เดี๋ยวผมจะเอาไปลวกส่วนผักแคมีผักมะยังเก่ามาใส่เนาะอู้ถึงแกงหอยใส่น้ำปูจะไปฟังว่าผมเนี่ยไปเลยนะแม่ป้าอีลุงสูตรนี่ผมกินมาตั้งแต่ยามน้อยล้ำก็แกงใส่ข้าวคั่วแหมก่อนนะครับต้มน้ำอุ่นๆเอาหอยที่เฮากกก้นไว้ลงลวกหอยนี่แต่แต่แล้วเป็นลวกก่อนกกก้นหรือว่ากกก้นแล้วมาลวกครับเอาอาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะลวกได้ตี้ตักหอยพักไว้ก่อนครับตำเคี่ยงวันนี้ใส่จะไคร้ตัวเนอะซอยจะไคร้ใส่สักน้อยแล้วก็ตามด้วยเกียคาแกตำคากับจะไคร้ให้แล้วก่อนเนาะของดีเพิ่มความหอมอันนี้เป็นบะแควนครับบะแควนไม่ใส่แกงตึงเมาะพริกแห้งตามชอบมักเผ็ดใส่นักๆแล้วก็หอมเตียมตำหอมเตียมกับพริกแห้งให้แล้วสักน้อยอ้อมขาวๆนี่ป่าห้านะครับเนอะใส่ไปสักจ้อนนะครับผมชูรสผมเนี่ยกับข้าวบะล้ำเพิ่มผงปรุงรสตำทุกสิ่งอย่างให้แล้วเข้ากันแหมรอบเนาะมาครับหอยเริ่มเย็นแล้วผมก็จะแค่เอาฝามันออกนะครับเนาะนี่ครับผมถ้าลวกจับลวกได้ตีมันจะแค่ฝาหอยออกง่ายเนาะอีกาของแต้เนี่ยไปกรูไปมันตึงเหมาะได้ตีแล้วครับหอยตั้งหม้อขางใส่น้ำเครื่องแกงที่เขาตำไว้ใส่ลงไปแล้วก็ของดีขาดมาได้ล้ำก็ผงชูรสก็น้ำล้างโคกนี่นะครับแต่ลงไปน้ำแกงเดือดแล้วใส่หอยหอยลวกมาแล้วบะท่าแกงเมินบะทั่วบะเขือบะแปบบะหอยผักเพชรผักละผักแคดอกแกจะข่านเก้าตูนผักที่เป็นเอาใส่แกงแคนะครับเนาะมีผักหยังก็มาใส่ครับอู้บ่หมดมันนักแกงมาสักบืดหมอกผักสลบสไลได้ตี้หอมผักละหอมผักแคขนาดนะครับตอนนี้ถ้าไผ่มักใส่ข้าวคั่วเอาข้าวคั่วมาใส่ตอนนี้เลยนะแต่ว่าวันนี้ผมจะใส่น้ำปูน้ำปูเอาอย่างมากินแรงเก้าสิบกรัมห้าสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบซื้อสัก สามสี่กระปุกคุ้มก่อนนะเพราะว่าก็จะส่งกึดรอบเดียวสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยนะครับตักน้ำปูมันในน้ำใส่ลงไปเห็นสักจ้อนเอาอาติพอคลิปมาถึงจังหวะนี่ไผ่เกยกินพ่อครับแกงหอยใส่น้ำปูคอมเมนต์กันได้นะส่วนเอาอาคนใดที่บ่เคยกินลองเอาไปเนี่ยเอาไปทำเอาไปทานกันพอนะครับเนอะแกงแค่หอยใส่น้ำปูหอมเซาะหอมสอดหอมน้ำปูหอมผักละผักแคแปะตักไปจิ้มกันเลยกินกับข้าวนึ่งข้าวเหนียวกินตอนอุ่นๆร้อนๆเนาะหีบน้ำแกงซาบน้ำปูตึงล้ำแต่แต่ซ้ำหอยหน้านี่มันแกนใหญ่ผมว่าตึงคือแรงแล้วบ่ฮู้จะแกงหยังจัดเลยครับผมแกงหอยใส่น้ำปูเนาะน้ำสมุนไพรจะเข้าลงแหมซักโบจูบหอยจุบๆตามลงไปคือปั้นเข้ากำใหญ่ๆจำน้ำแกงอย่างอีสุดยอดครับผมน้ำแกงมันหอมน้ำปูหีพักตามลงไปแหมซักจ้อนสุดยอดครับอันนี้จะข่านยางหมอเอาละครับฮักกระจูบบ่ฮักกระจูบเน้อแรงนี่แวรี่ก